สวัสดีครับ วันนี้ก็มารับชมนะครับ การทำงานนะครับ ป๋าแดงนะครับกำลังเกลี่ยดินนะครับขุดดินตักดินนะครับ เพื่อที่จะไป เอาดินในพื้นที่ตรงนี้จะไปถมในพื้นที่แห่งหนึ่งนะครับผม ก็ได้รับอนุญาตจากป๋านะครับ ให้บันทึกภาพได้นะครับผม ก็เป็นรถแม็คโครตักดินเล็กๆนะครับ ป๋าแดงอายุ60กว่าแล้วครับ ยังสุขภาพแข็งแรงเหมือนกันหนุ่ม คนหนุ่มแน่นเลยนะครับ การทำงานนะครับ เดิมที่แห่งนี้นะครับ ก็จะเป็น ตลาดนัดนะครับ อยู่บริเวณด้านหลังตลาดชานชัยนะครับ ของอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีนะครับ แล้วก็ จังหวะ โชคดีนะครับ ก็มาเจอป๋ากำลังทำงานอยู่พอดี ก็เลยขออนุญาตป๋าเข้ามาบันทึกการทำงานของป๋านะครับ งานคล่องแคล่วว่องไวมากเลยนะครับ ป๋าทำมากี่ปีแล้วครับ
อ๋อ เป็น10 ปีแล้วครับ
10 ปีนะครับโอ้ทำงานอย่างช่ำชองนะครับคล่องแคล่วมากเลยนะครับผม
ครับผม ครับ
อันนี้รถคันนี้สามารถทำอะไรได้บ้างครับป๋า
โอ้ทำได้ทุกอย่างครับ
ครับผม
อ่า
เกรดดินก็ได้นะฮะ
ครับผม
ครับผมอันนี้เรียกแมคโครเล็กก็ป่ะครับ
แมคโครเล็ก50 50
อ๋อครับผม
ผมเล่าเรื่อง
อ๋อครับ ป๋าก็ทำมาเป็นสิบสิบปีแล้วนะครับผม